ว่าไงฮะ ฮะ
มาทำอะไรคะวันเนี้ย
มาปรึกษาคุณหมอ
โรงพยาบาล
ฮะ
ที่ไหนคะ
โรงพยาบาลพญาไท2
โอเค check up ร่างกายหรือเปล่าวันเนี้ยเช็ค ไหม
check up เลย check up
คุณพ่อสู้ไม่สู้ คุณพ่อสู้ไหม คุณแม่สู้ตายค่ะแต่ว่าวันนี้ยังไม่พร้อมขึ้นขาหยั่งนะคะ <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่8นะคะ
แปดเก้าเก้า
เอ้ย8หรือ9 โอ้ sorry วันที่9 กรกฎาคมนะคะ2566เรามา เริ่มกันใหม่
หนึ่งปี
<laughs> เริ่มจากคุยก่อน
หนึ่งปีพอดี
เราคุยก่อนนะคะวันนี้เราคุย
ใจเย็นค่อยๆไป
อืม
ครั้งที่แล้วมันว่องไวไปหน่อย
อืม